ในเรื่องของความสูงนะคะ ถ้าเราเริ่มสร้างตรงนี้ให้น้องได้ดี มันก็จะมีผลต่ออนาคตของน้องด้วยอะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญนะคะ ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูก2นะคะ ก็จะมีทั้งน้องยูกิ แล้วก็น้องซูชินะคะ น้องยูกิเนี่ยตอนนี้สูงราวๆ134 ส่วนน้องซูชิเนี่ยสูงอยู่ประมาณ 152 ค่ะ ในเรื่องของความสูงของลูกนะคะ คุณแม่ก็ค่อนข้างกังวลอยู่นิดนึงค่ะ เพราะว่าน้องผู้หญิงเนี่ยตัวค่อนข้างเล็กกว่าเพื่อนในห้อง เราก็กลัวว่าแบบมันจะได้เกณฑ์ตามมาตรฐานหรือเปล่า เมื่อไหร่น้องจะสูงเท่าๆกับเพื่อนบ้าง ส่วนน้องผู้ชายเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างอวบ กลัวว่าแบบน้องจะอวบไปเรื่อยๆ แล้วแบบในเรื่องของความสูงล่ะ เมื่อไหร่มันจะยืดขึ้น มันจะพัฒนาขึ้น ค่อนข้างที่จะมีผลมากเลยนะคะ กับเด็กสมัยนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับว่าการเรียนคือพื้นฐานของเขาเนาะ พวกร่างกายอย่างเงี้ยมันก็เป็นพื้นฐานเป็นบันไดของเขาเหมือนกันนะคะ ในอนาคตของเขาอะค่ะ บางที่จำเป็นต้องส่วนสูงเท่านี้นะ ถึงจะสอบสถาบันนี้หรือว่าสอบคณะนี้ได้ แม่ก็เลยคิดว่าถ้าเราเริ่มสร้างตรงนี้ให้น้องได้ดี มันก็จะมีผลต่ออนาคตของน้องด้วยอะค่ะ ที่ตัดสินใจมาที่ Dr Balance Clinic นะคะ เพราะว่าคุณแม่เห็นจากเพจ Facebook นะคะ ที่มีรีวิวค่อนข้างเยอะ พอเข้ามาค่ะรู้สึกประทับใจมากเลยนะคะ ทั้งทีมแพทย์แล้วก็มีนักกายภาพนะคะ ที่จะมาดูแลน้องๆ อุปกรณ์ก็ดูดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันปลอดภัยแน่นอนถ้าเรามาเลือกที่นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีความกังวลใจในเรื่องความสูงของน้องๆนะคะ ก็อยากให้ลองมาที่ Dr Balance Clinic นะคะ แล้วจะรู้สึกว่าที่เนี่ยมันดีอย่างที่เอิญแนะนำไปจริงๆ